โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้ ขอพูดถึงเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันของเราไรเดอร์นะครับ ว่าค่ายไหนน่าวิ่งนะ ณ ตอนนี้นะสำหรับมุมมองผมเองนะครับ ก็เริ่มเลยแล้วกัน อันดับหนึ่ง ผมให้ เขียวอ่อน เขียวอ่อนถามว่าทำไม ก็ผมในส่วนตัวผมอะปริมาณงาน food อะมันเยอะที่สุดนะ งานมาร์ทก็พอมีบ้างงานสีฟ้างานขนส่งก็มีบ้างปะปายนะครับ แต่ว่างาน food เยอะที่สุดในมุมมองผมนะ แต่ว่าค่ารอบเขาน้อยเว้ย ค่ารอบเขายี่สิบแปด สามสิบอย่างเงี้ยน้อยนะ คุณวิ่งสิบงานคุณได้เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบเงี้ย อันนี้ผมไม่พูดถึงเรื่องของนักรบมังกรหรือว่าพวกเก็บอินนะ อืม เก็บอินแม่งเหนื่อยอยู่แล้วพวกเนี้ยยอมรับ นะ แต่ถ้าพวกคุมโซนวิ่งเป็นตัว เหนื่อย เอ้ยไม่ไม่ใช่แม่งยากแม่งช้านะ เพราะว่า ต้องเข้าใจก่อนว่างานฟู้ดอะผ่านมากี่ปี ผมวิ่งมาหลายปีนะ ผมวิ่งมาหลายปี ผ่านมากี่ปีกี่ปีก็ยังมีปัญหาเดิมๆครับ เรื่องของการไม่เห็นออเดอร์ อ้าวมีออเดอร์เหรอ ออเดอร์เครื่องไม่เด้งนู่นนี่บาบาบานะ ยิ่งร้านไหนจัดโปรโอ้โหรอไปเถอะ <laughs> แม่งยกเลิกก็ยาก ติดต่อเสียก็เป็นชั่วโมง เออ นะ <coughs> ก็ แต่ผมยอมรับว่าเขียวอ่อนเนี่ย <coughs> เขาทำดี ก็งานฟู้ดมันเยอะ ลูกค้าแยะนะ แต่ว่าค่ารอบน้อย แล้วก็เรื่องของกฎระเบียบที่มันเคร่งเพิ่มเขาเรียกอะไร เพิ่มขึ้นมาเมื่อเดือนสองเดือนก่อนเนี่ย เรื่องของเปอร์เซ็นต์การรับงานนะครับ มันเปลี่ยนเป็นอาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะ ซึ่งถ้าใครคุมโซนน่ะก็ อาจจะวิ่งอาทิตย์หนึ่งโดนแบนอาทิตย์หนึ่งวิ่งอาทิตย์หนึ่งโดนแบนอาทิตย์หนึ่งวนอยู่เงี้ยนะคุณก็อาจจะต้องมีหลายค่ายพ่วงหน่อยนะ ต่อมาเขียวเข้มนะครับ ทุยเออถูกแล้วทุยเขียวเข้มนะครับผมลวนผมลวน เขียวเข้มผมแนะนำนะค่ายนี้ผมแนะนำผมชอบชอบมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะเพราะว่าข้อดีเขามีเยอะหลังบ้านเขาดีติดต่อโทรเราคุยโทรคุยเลยนะมีทั้งแชทมีทั้งโทรคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็เขาเลือกประเภทการรับงานได้ชัดเจนนะครับ เซเบอร์ไม่ต้องพูดนะผมปิด <laughs> ราคาแม่ง <laughs> ราคาหยาบจัดเลยนะนี่ผมก็ <coughs> เขียวเข้มวิ่งมาตั้งแต่ ปีสองพันสิบแปดนะ อ่ะก็มีลูกค้าให้คำอวยพรเหรออะไรวะ ขอบคุณนะครับที่ฝนตกก็ยังวิ่งรถส่งความสุขดีใจนะผมเห็นพวกนี้ก็ชื่นใจนะ ส้มเข้ม เออไม่ใช่เขียวเข้มผมให้เป็นอันดับสามแล้วกันนะอันดับสาม ถือว่าดีถือว่าดีงานมันมีเรื่อยๆแล้วครับแต่ว่ามันจะน้อยหน่อยก็ตามอันดับแล้วกันอันดับสามต่อมา ส้มเข้มส้มเข้มนะครับส้มเข้มมันเป็นค่ายที่เก่าเกมนิดนึงคือเราต้องไว เราต้องไวนะครับ แต่ไหนแต่ไรแล้วเมื่อก่อนเนี่ยแบบ auto click เลยอะตัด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 รัวๆนะหรือไม่ก็เป็นพวกวิสาท <laughs> พวกฮอกวอตส์อะเออ นะอย่างเงี้ย ราคาปกติ เท่าไหร่สิบแปดโลสิบแปดโล สิบแปดโลร้อยสี่สิบแปดเนี่ยอย่างเงี้ยราคาปกติ แต่มันจะมีราคาประหยัดเว้ย ราคาประหยัดราคา saver อันนี้หมามาก คือสามสิบสมมุติเราไปต้นทางไปปลายทางอ่ะสามสิบโลสามสิบโลมึงได้แบบร้อยนิดๆหักแล้วนะอันนี้คือหักแล้วนะราคาที่เราเห็นนี่คือราคาที่ยังไม่หักนะเว้ยอ่ะนี่ดู สิบเจ็ดโลส่งแบบประหยัดนะสิบเจ็ดโล สิบเจ็ดโลเนี่ยมาพอดีเลยเจ็ดสิบบาทคุณไหวไหมล่ะเนี่ยมันหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย ค่ายเนี่ยมันเป็นค่ายที่ที่เห็นเขารับนี่คืออะไรเขารองานงานงานพ่วงเว้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอัปเดตมามันพ่วงได้แหละนะ แล้วก็มันอัปเดตมาก็ดีอย่างหนึ่งคือเราเห็นได้ว่าจากจุดที่เราอยู่กับจุดต้นทางเนี่ยห่างกันเท่าไหร่เนี่ยห่างกันแปดโลแล้วก็กดเข้าไปดูว่าต้นทางกับปลายทางห่างเท่าไหร่ก็มีให้ดูอย่างเมื่อกี้สิบเจ็ดโลอ่าซึ่งสิบเจ็ดโลเจ็ดสิบบาทเนี่ยหักแล้วคุณไหวไหม โคตรน้อยเลยคุณวิ่งฟู้ดสองงานก็ได้แล้วงานละสามห้าสองงานได้แล้วเจ็ดสิบบาทถูกป่ะไม่ต้องถ่อไปด้วยสิบเจ็ดโลบางทีถ้าไปแล้วไม่มีงานกลับก็หมาอีกก็ตีรถเปล่ากลับอีกนะ เออ ค่ายส้มเข้มผมก็ ไม่ค่อยแนะนำแต่ถามว่ามีไว้ได้ไม่มีไว้ก็ได้ครับเผื่อ เผื่อเราจะหางานกลับเผื่อเราไปส่งไกลๆอะไรเงี้ยแล้วเราจะหางานกลับแบบ เช้าๆอ่ะเช้าๆกลางวันค่ายส้มเข้มงานมันเยอะบางทีงานส่งไกลมันก็มีนะเผื่อหางานกลับนะแต่ก็อย่างที่ว่ามันเป็นค่ายที่ต้องเก๋าเกมนิดนึงคือเราต้องชำนาญแขวงเว้ยถ้าเราไม่ชำนาญแขวงก็งงเลยงงไก่ตาแตกเลย อืมซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันวับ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 งานมาวับวับวับไม่ทันได้ดูหรอกคือใส่กันหมดอะแล้วก็ไปลุ้นเอาตึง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 แล้วคุณก็ไปลุ้นเอาว่าเอ้ยได้อะไรกันบางทีก็นั่งเกาะกลุ่มกันเห็นไหมก็จะนั่งเกาะกลุ่มกันใต้สะพานอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไปลุ้นกันเอ้ยได้นู่นได้นี่บางทีแบบเออว่ากันไปเมื่อก่อน featuring กับ LINE MAN นะเดี๋ยวนี้ LINE MAN เขาก็ตีตัวออกมาแล้วตีตีตัวออกมาได้ ห้าหกปีแล้วมั้งเออประมาณนั้นสี่ห้าปีห้าปีไม่รู้ตีตัวออกมาแล้ว เมื่อก่อนพ่วงกัน คอแหละ ต่อมาอันดับสองนะครับผมยกให้ น้องใหม่มาแรงนะ กับส้มอ่อนนะครับส้มอ่อนเนี่ยผม ไอ ดี ผมมาสมัครไว้ตั้งแต่ปีสองหนึ่งแล้วตั้งแต่แรกๆแหละนะก็ตอนนี้ก็สี่ปีแล้วสี่ปีแต่ว่าเขามาแรงมากเลยนะ สี่ปีมาแรงมาเร็วมากเลยนะทำไมมาแรงมาเร็วผมยอมรับเรื่องของ ทีม ทีมบริหารนะออฟฟิศเขาดีเก่งฉลาดนะครับเขามาตีมาเรื่องของ โค้ดที่เยอะถูกป่ะโค้ดที่เยอะทั้งอาหารทั้งพัสดุอะไรพวกเนี้ยออนไลน์ แล้วก็เรื่องของเลเตอร์เห็นไหมเลเตอร์ครับเปิดมาก่อนพี่สิงโตค่ายพี่สิงโตคู่แข่งเขาเปิดมาก่อนอีกอืมแล้วก็เรื่องของเลเตอร์ช็อปก่อนผ่อนทีหลังใช่ไหม ค่ายติงตองก็เพิ่งทำตามเห็นไหมอืมและเรื่องของเงินกู้อีก เออเงินกู้ที่มีดอกชัดเจนดอกก็ไม่ได้เยอะนะเงินกู้ อืมแล้วตอนนี้ก็งานฟู้ดงานฟู้ดค่ายนี้ผมยกให้เป็นอันดับสอง นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขามาแรงกระแสเขามาแรงในปีนี้เลยคือเรื่องของส่งด่วนนะครับ จริงๆส่งด่วนมันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วละเออแต่ว่าปีก่อนปีที่แล้วมันเป็นการรับในคลังใหญ่ของ Shopee ตอนเนี้ยปีนี้มันมาแรงเพราะอะไร มันรับในร้านค้ารายย่อยนะครับ บางทีคุณไปรับในร้านขายของชำหรือรับในบ้านคนที่เขาเปิดขายออนไลน์อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ส่งภายในแบบ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเนี้ยได้ของแล้วอะเออไวปะล่ะ อืม นะมันก็เลยมาแรงครับ คนเยอะแล้วก็จะยิ่งคึกคักในช่วงของอวันเทศกาลครับ เช่น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม หรือว่าช่วงกลางเดือนช่วงสิ้นเดือนเงินออกอะไรเงี้ย ส่งด่วนจะออกดีมากนะครับ แต่แต่แต่ ถามว่าเป็นค่ายน่าวิ่งไหมก็น่าวิ่งครับ งานมันก็มีมีค่อนข้างเยอะครับ แต่ เอ่อผมจะพูดอะไรคนที่จะออกงานประจำนะครับ มาวิ่งผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำจริงๆ ไม่แนะนำจริง เพราะว่าอาชีพพวกนี้มันมันมันไม่จีรัง ผมบอกเลยมันไม่จีรัง มันนึกจะปรับอะไรมันก็ปรับ มันนึกจะ drop อะไรก็ drop ประท้วงไปผมก็ไม่เห็นมีผลอะไรนะ ผมก็เห็นประท้วงกันเกือบทุกปี นะ แล้วผมจะบอกให้นะ แป๊บหนึ่ง โอ้โหดูมันเกาดูมันเกาโอ้ยดูมันมันมันกินกินกิน <laughs> อ่ะมาผมจะบอกให้นะเรื่องของการจองรอบเนี่ยเห็นไหม จองรอบอะที่เห็นมันเต็มเต็มเนี่ย อ่าคุณก็คิดดูเอาแล้วว่าปริมาณคนขับมันเยอะแค่ไหนอะ หรือพัสดุนะ พัสดุก็เต็มเต็มทุกวันเลยพัสดุยิ่งเต็มเลยผมบอกให้ยิ่งเต็มเลย แต่ว่าช่วงนี้มันจะโดนแบนกัน โดนแบนกันพวกยังไม่โดนแบนไงนะเต็มเลยแม่งเต็มล่วงหน้าเต็มไปยันสิ้นเดือนอะ เออผมถึงบอก แล้วคนที่จองจองรอบนะ พัสดุเงี้ย พี่ไปศึกษาในกลุ่มก่อนก็ได้บางผมเห็นหลายคนยังบอกหอนหอนกันอยู่เลยบอกว่านี่ขนาดจองรอบนะยังได้แค่นี้แค่นี้ได้แค่สองงานสองชุด บางทีได้แบบว่าสามสี่ร้อยอะไรเงี้ยค่ะจองรอบนะ เออคุณลองไปดูดูก่อนก็ได้ก่อนที่จะคิดจะลงมือค่ะกับการวิ่ง ทั้งอาหารทั้งพัสดุทั้งส่งของทั้งอะไรคุณลองดูงานพวกนี้มันไม่จีรังอยู่แล้วครับ นะแต่วิ่งเสริมได้วิ่งเสริมได้นะไอเนี้ยที่เราเห็นว่ามันโล่งๆโล่งๆเนี่ย โล่งๆโล่งๆเนี่ย พวกโดนแบนครับโดนแบนผมบอกเลยเพราะว่ากฎมันเพิ่งออกมากฎมันเพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนี้เองเดี๋ยวเอาให้ดู อืมนี่กฎระเบียบและเงื่อนไขนี่เห็นไหม ย้ำอีกครั้งหากพี่ไรเดอร์ไม่ผ่านเงื่อนไขมากกว่าหกจากเจ็ดก็คือหกวันในเจ็ดวันหรือเปล่านะไม่แน่ใจเพราะผมไม่ไม่เน้นจองอยู่แล้วผมวิ่งหลายอย่าง จองไม่ได้หรอก นะ อันดับแรกเลยที่เข่งๆเลยคือเรื่องของเปอร์เซ็นต์การรับงานครับ เปอร์เซ็นต์การรับงาน เปอร์เซ็นต์การรับงานตรงนี้นะครับเห็นไหมต้องไม่ต่ำกว่าเก้าสิบทุกวันอ่ะเอออันนี้คือเฉพาะพวกจองรอบนะอย่างผมไม่จองก็เลยไม่ซีเรียสไงเออ พวกไม่จองรอบเนี่ยโดนแน่นอนต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือโดนแน่นอน นะ แล้วก็ยกเลิกได้ไม่เกินวันละยี่สิบงานมั้งเออแล้วก็มีเรื่องของความเร็วในการไปรับงานด้วยนะ เนี่ยคะแนนความประพฤติผมศูนย์ ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคือโดนโดนแบนถาวรครับอ่ะมาประมาณนี้ เขาเพิ่งออกกฎใหม่เรื่องของเปอร์เซ็นต์การรับงานนะส้มอ่อนแล้วก็เรื่องของเอ่อ อะไรวะ ความเร็วในการเข้าไปรับเออ ถ้าเป็นงานอาหารน่ะต้องไปรับภายในสิบนาทีอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นงานงานส่งของต้องไปรับในชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเคร่งนะเออค่อนข้างเคร่งแต่ก็ดีประมาณนี้ครับผมกับ ค่ายแพลตฟอร์มแต่ละอย่างที่น่าวิ่งณตอนนี้นะก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้ โอเคมีอะไรก็ปรึกษาพูดคุยกันได้ครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ บาย เอานี่สปอนบ๊อบไปดู